นานแค่ไหนแล้วข้าหลับไหลไปหรือเปล่า สิบปี ยี่สิบปี บาดแผล สงคราม การหักหลัง เหล่า เอ ไอ ใช้อาวุธทำลายพวกเรา ช่วงเวลาแห่งชัยชนะ คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย แลนซ์ ถูกฆ่าต่อหน้าข้า ผู้บงการฆาตกรที่เหี้ยมโหด หลักฐานทุกอย่าง บ่งชี้มาที่ข้า ความจริง ที่ถูกปกปิดมานาน ถึงเวลาเอาคืน อย่างสาสม